เกตวอลมอเตอร์สวัสดีครับ ผมแอมฟองนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ Ora Good Cat นะครับอ่าขออนุญาตเข้ามาใกล้ๆลูกค้าหลายรายนะครับที่ซื้อโมเดลนี้ อาจจะสงสัยว่ารถ Ora Good Cat จอดรถเกียร์ว่างหรือว่าจอดรถซ้อนคันกันยังไง แล้วก็สังเกตไหมครับตัว Ora Good Cat เนี่ยตรงคอนโซลเนี่ยจะไม่มีเบรกมือหรือว่าไม่มีเกียร์ แล้วเราจะจอดเกียร์ว่างแล้วก็หรือจะจอดซ้อนคันกันยังไง เรามีวิธีครับ ก็เราสามารถจอดรถด้วยเกียร์ N เนี่ยให้เข้ามาที่หน้าจอครับ ด้านล่างไอคอนรูปบ้านเนี่ยให้ติ๊กกดได้เลยครับ แล้วก็เลือกที่ตั้งค่ารถยนต์ครับ มันจะอยู่ข้อเอ่อโหมดด้านควบคุมตัวรถนะครับอ่าการควบคุมการขับขี่อ่านี่แหละครับ จอดรถด้วยเกียร์ N เรา ติ๊กไปได้เลยครับ กดกดจิ้มไปได้เลยฮะแล้วกดยืนยันครับ ตัวเนี้ยวิธีการใช้งานมันจะต้องเข้ารถไปที่เกียร์ N ก่อน ซึ่งพอ Ora Good Cat เป็นเกียร์มือใช่ไหมครับ มันจะเข้าเกียร์ยังไง ให้เราเหยียบเบรกครับ แล้วก็ตบแค่ครึ่งเดียวนะครับ ค้างไว้ประมาณ สองถึงสาม วิอ่าตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ N แล้ว และทีเนี้ยเราก็มาทำการเหยียบเบรกอีกทีนึงครับ แล้วก็กดปลดเบรกมือ หลังจากนั้นให้เรามากดดับเครื่องครับ หรือว่ากดปุ่มสายฟ้านะครับ power off ด้านขวามือตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็สามารถขยับรถ หรือว่าจอดรถด้วยเกียร์ N ได้เรียบร้อยครับ